วิชาการดีมีระเบียบวินัยใฝ่คุณธรรมนำคุณภาพ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสรัญญาสายบุตร นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านโนนเหมือดแอ วันนี้หนูจะพามาเยี่ยมชมโรงเรียนบ้านโนนเหมือดแอ ตามมาเลยค่ะ
โรงเรียนบ้านโนนเหมือดแอ่ ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด บนเนื้อที่ สิบเอ็ด ไร่ สาม งาน ปัจจุบันตั้งอยู่ หมู่ที่ หก ตำบลเซกา อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยมีพระพุทธวิโมกข์เป็นพระพุทธรูปประจำโรงเรียน ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน เจ็ดสิบแปด คน โรงเรียนบ้านโนนเหมือดแอ่ มีอาคารเรียนจำนวน สอง หลัง อาคารอเนกประสงค์จำนวน หนึ่ง หลัง และห้องส้วมจำนวน สาม หลัง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คน โดยนายทวีศักดิ์จันทสิงห์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน โครงการด้วยรักและห่วงใย เริ่มก่อตั้งโครงการขึ้นครั้งแรกเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ ในพื้นที่อำเภอเซกา จังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็นอำเภอที่ห่างไกลจากตัวจังหวัดมากที่สุด สภาพความแร้นแค้นแทบจะทุกด้าน ความแตกต่างของสังคมชนบทและสังคมเมือง จุดประกายให้เกิดแนวคิดที่ช่วยเหลือนักเรียนในพื้นที่อำเภอเซกา โดยการริเริ่มของนายสะอาดแสงรัตน์และนางศศิวิมลนพสุวรรณ และในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอเซกา โดยการนำของนายธรรมนูญเจริญดี หัวหน้าการประถมศึกษาอำเภอเซกา ได้ร่วมกันจัดทำโครงการเพื่อดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ขาดสารอาหาร และขาดแคลนอาหารกลางวันอย่างจริงจัง ภายใต้ชื่อโครงการด้วยรักและห่วงใย โดยอาศัยเงินทุนสนับสนุนจากคณะครูโรงเรียนจิตรลดา ต่อมาความทราบถึงสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทรงรับโครงการไว้ในพระอุปถัมภ์ ภายใต้ชื่อโครงการว่า โครงการด้วยรักและห่วงใยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
คติพจน์ของโครงการด้วยรักและห่วงใย ประหยัด อัธยาศัยดี มีความอ่อนน้อม พร้อมที่จะทำงาน
ระยะเริ่มต้น มีโรงเรียนสมัครใจเข้าร่วมโครงการจำนวน สิบ โรงเรียน โครงการสำคัญที่โรงเรียนดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ส่งเสริมการทำนา ปลูกผัก การเลี้ยงสัตว์ในโรงเรียน เช่น เลี้ยงปลา เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนอาหาร โดยใช้ผลผลิตทางการเกษตรที่ผลิตขึ้นภายในโรงเรียนมาประกอบอาหารให้กับนักเรียน โครงการควบคุมโรคขาดสารไอโอดีน เพื่อควบคุมป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคขาดสารไอโอดีน มีการตรวจสุขภาพ การใช้เกลือเสริมไอโอดีนปรุงอาหารกลางวัน ดื่มน้ำเสริมไอโอดีนเป็นประจำทุกวัน อบรมให้ความรู้แก่นักเรียนเรื่องโรคขาดสารไอโอดีน โครงการส่งเสริมคุณภาพการศึกษา เพื่อให้นักเรียนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งประสบกับความขาดแคลนในหลาย ๆ ด้าน ให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งเป็นการศึกษาภาคบังคับอย่างถูกต้อง การเรียนการสอนที่เน้น Active Learning การใช้สื่อ หกสิบ พรรษา ยกระดับผลสัมฤทธิ์ การสอนซ่อมเสริมนอกเวลา โครงการฝึกอาชีพ เพื่อให้นักเรียนในโรงเรียนมีทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพ ส่งเสริมให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน และรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โครงการส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์ในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนมีความรู้และทักษะพื้นฐาน เรื่องเกี่ยวกับหลักการและวิธีการสหกรณ์ โดยฝึกให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริง สามารถนำความรู้และประสบการณ์ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ปลูกฝังให้นักเรียนมีการวางแผนในการใช้จ่ายและการลงทุน โครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ และเกิดทักษะในการอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม โดยการมีส่วนร่วมส่งเสริมสนับสนุนและอนุรักษ์ ประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่น ผลสำเร็จในการดำเนินงานโครงการ ในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางร่างกาย ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก รางวัลชนะเลิศ รางวัลเหรียญทองรวมระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในการเข้าร่วมการแข่งขันงานมหกรรม ความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ครั้งที่ หกสิบแปด ประเภทโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก รางวัลการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ค่าเฉลี่ยรวมของโรงเรียนสูงกว่าระดับประเทศ การทดสอบทางการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับชาติ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเล่านิทาน ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก รางวัลโรงเรียนขนาดเล็กที่มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ โดยใช้วิธีการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ร่วมกับการจัดการเรียนการสอนวิธีอื่นๆ รางวัลโรงเรียนที่ได้คะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ทั้ง สี่ วิชา สูงกว่าระดับสพป.บึงกาฬ เป็นโรงเรียนที่มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม คะแนนเฉลี่ยรวมทุกด้าน ปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบ ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยรวมทุกด้านระดับประเทศ เป็นโรงเรียนที่มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก คะแนนเฉลี่ยรวมทุกวิชา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยรวมทุกวิชาระดับประเทศ เป็นโรงเรียนที่มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานเฉลี่ย โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ โดยใช้วิธีการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ร่วมกับการจัดการเรียนการสอนวิธีอื่น ๆ
และนี่คือกิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนบ้านโนนเหมือดแอของเราได้ดำเนินการ ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการ ด้านการฝึกอาชีพ และกิจกรรมดีๆอื่นๆอีกมากมาย และเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้หนูขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ